สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 12 มีนาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 3 กับ 6 2 0 2 3 2 5 2 6 2 9 6 0 6 2 6 3 6 5 6 9 6 8 6 9 นะ 2 6 0 3 5 1 9 2 6 3 6 9 นะ เฉพาะกิจกับพิเศษมันจะมาแนวทางเดียวกันเนอะ จับคู่ก็2 6 3 5 2 5 3 6 เนาะ2 6 0 2 6 4 2 6 8 3 5 1 3 5 7 3 5 9 เลขคู่เลขคี่เนาะ ต่อไปพิเศษ 3 กับ 6 9 กับ 2 เราจับ 9 กับ 2 ให้เด้อ 9 0 9 1 9 2 9 3 9 6 9 7 9 9 6 0 6 2 6 3 6 5 6 9 6 9 3 3 6 2 3 9 2 9 2 6 นะคะ จับคู่กับ2 3 3 2 6 2 2 6 6 9 9 6 นะ ต่อไปปกติ 4 กับ 7 6 กับ 9 4 0 4 1 4 2 4 3 4 6 4 7 4 9 7 0 7 1 7 3 7 4 7 6 7 9 จับคู่กับ4 7 4 6 4 9 7 4 7 6 7 9 6 4 6 7 6 9 7 9 4 6 4 2 7 6 9 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ จับหันเอาเด้อ4ตัว ต่อไป VIP 3 กับ 6 4 กับ 7 3 0 3 2 3 4 3 6 3 7 3 9 นะคะ 6 0 6 2 6 3 6 7 6 9 4 3 6 7 3 6 7 6 2 2 6 0 เนาะ ระวัง VIP กับเฉพาะกิจอีกเด้อวันนี้ ปกติกับพิเศษ แต่มันก็ยังไม่แน่เนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้จับคู่ลุ้นเอาเด้อนี่3 6 4 7วันนี้ แต่ปกติกับพิเศษมันจะมา9ตัวไหนที่เหมือนกันก็จดไว้ก่อนเด้อต่างกันก็เพิ่มเข้าไปเนาะโชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะมันต้องเข้าทุกแนวทางอยู่แล้วล่ะแต่มันจะสลับกัน โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ